ผู้ลางคนว่าเลี้ยงลูกอยู่บ้านสบายจะตาย <laughs> สบายอยู่แต่ก็ไม่ตายหรอกนะพวกเธอใครอยากสบายก็ลาออกเลยจ้ะลาออกจากงานมาเลี้ยงลูกแบบฉันนี่แหละลาออกมาสิ้นเดือนก็ไม่มีเงินอีกนะทีนี้มีไม่มีเงินเดือนความสบายความลำบากในแต่ละอย่างนะมันไม่เกินกันนะพวกเธอมันขึ้นอยู่กับว่าเรานะชอบแบบไหนเราก็ปรับตัวกับมันให้อยู่ได้นั่นแหละบางทีทุกอย่างมันก็ขึ้นกับการที่แบบเราปรับตัวนี่แหละพวกเธอถามว่าทุกคนมันจะพอใจในสิ่งที่ตนมีไหมถ้าพูดมันก็พูดแบบโลกสวยเนาะคนเรามันก็ไม่มีใครพอใจไปหมดทุกอย่างหรอกแต่เราก็สามารถปรับตัวได้ในสิ่งที่เราในจุดที่เราอยู่นั่นแหละพวกเธอในสิ่งที่เรามีเราก็ปรับตัวให้อยู่ได้พวกเธอเห็นไหมลูกฉันกระโดดโลดเต้นแบบมีความสุขไปซื้อขนมนะเห็นไหมซื้อแค่สิบห้าบาทอ่ะยี่สิบบาทแค่นั้นแหละพวกเธอเห็นไหมความสุขเล็กๆน้อยๆแค่นี้แหละแค่นี้มันก็มีความสุขแล้วนะใกล้ปีใหม่แล้วพวกเธอคอนเทนต์หรือว่าแบบชีวิตคนอื่นที่เขาแชร์เขาก็บอกว่าแบบสามีได้โบนัสเยอะเนาะสามีเปย์ส่วนสามีฉันบอกว่าเดี๋ยวซื้อเปลให้ไปนอนกลางวันแล้วฝันเอานะเนี่ยเห็นไหมพวกเธอความสุขของฉันก็คือการได้นอนกลางวันนี่แหละ <laughs> เราก็ปรับตัวให้อยู่ได้แค่นั้นแหละพวกเธอจะเลี้ยงลูกอยู่บ้านจะทำงานประจำมันก็มีความสุขไปทุกอย่างนั่นแหละแค่ว่าแต่ละคนจะเลือกบริบทชีวิตแบบไหนเลือกแบบไหนเราก็มีความสุขอยู่กับแบบนั้นแหละพวกเธอแต่ฉันเลือกแบบนี้ไงฉันชอบแบบนี้ฉันอยากอยู่แบบนี้ฉันอยากเลี้ยงลูกพวกเธอเพราะว่ามันเป็นลูกฉันเนาะเรามีลูกฉันก็อยากเลี้ยงเองฉันพูดแบบนี้ก็จะไม่เข้าหูคนอีกนะพวกเธอบางคนก็จะไม่เข้าหูอีกที่ฉันพูดแบบนี้เขาก็จะบอกว่าอ้าวเขาไม่ได้เลี้ยงลูกเองเขาก็ส่งเงินเหมือนกันนะอ้าวก็แล้วแต่พวกเธอก็ฉันบอกว่าฉันเลือกแบบนี้พวกเธอเลือกแบบไหนพวกเธอก็ทำไปเลยอยากเลือกเลี้ยงลูกเลือกทำงานเลือกส่งเงินก็แล้วแต่พวกเธอฉันพูดอะไรไปเนี่ยครึ่งคลิปแล้วนะพวกเธอเห็นไหมช่วงเช้าของฉันน่ะป้อนข้าวลูกพาลูกไปกินขนมออกกำลังกายพาลูกนอนพวกเธอเนี่ยฉันได้อาบน้ำแต่งตัวแล้ววันในคลิปนี้น้องปิมเลิกเรียนเร็วด้วยพวกเธอฉันต้องรีบออกจากบ้านตั้งแต่บ่ายสองครึ่งนะปิมเขาไม่ได้เรียนพิเศษไงก็ต้องไปรับเขาเร็วแล้วก็พาเขาเลยไปสระอีกแล้วน้องปื้มนะพวกเธอถึงเวลานอนไม่ค่อยชอบนอนนะแบบช่วงนี้เขาโตแล้วไงติดเล่นแล้วนะเห็นไหมฉันต้องได้อุ้มใส่รถแบบนี้แหละก็หลับต่อบนรถไปเลยตอนเช้าก็บอกน้องปิมไว้แล้วแหละว่าแม่จะซื้อไก่ย่างห้าดาวนะวันนี้แม่ไม่ทำกับข้าวเพราะว่าหนูเลิกเร็วออกจากบ้านก็น่าจะบ่ายสองไอ้บ่ายสองครึ่งนั่นแหละพวกเธอก็เผื่อไปถึงเผื่อไปแวะซื้อไก่อีกเนาะสามีเขาก็ไม่ให้ฉันยุ่งยากด้วยหรอกพวกเธอถ้าฉันไม่ทำก็คือไม่ทำถ้าฉันอยากทำเดี๋ยวฉันทำเอง <laughs> ไปแวะซื้อไก่พวกเธอฉันจะเล่าอะไรให้ฟังแบบคนไทยแบบสนิทกันเร็วมากเหมือนที่เขาพูดกันใช่ไหมค้าไก่ย่างก็พูดดีมากเอ้าทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นเลยสาธยายเรื่องราวชีวิตประจำวันให้กันฟังอีกนะฉันซักไซถามแม่ค้าอีกว่าเอ้าทำไมสาขานี้มีราคานี้ทุกสาขาไม่มีพูดแล้วพวกเธอซื้อไก่เสร็จก็มารอน้องปิมแป๊บเดียวเขาก็เลิกเขาเลิกเร็วพวกเธอเลิกก่อนเวลานิดนึงมาเจอแม่แต่ละวันยิ้มแป้นมีเรื่องเล่าให้แม่ฟังทุกวันมาถึงสระฉันก็เลยบอกว่ากินข้าวก่อนนะลูกว่ายน้ำห้าโมงพวกเธอมาถึงตั้งแต่บ่ายสามครึ่งนะส่วนน้องปื้มก็คือนอนตั้งแต่อยู่บ้านอุ้มขึ้นรถมายังไม่ตื่นนะนะพวกเธอเหมือนตื่นแบบสลึมสลือแล้วก็หลับต่ออีกมาจอดรถที่สระมันลมเย็นๆไงพวกเธอแล้วมันไม่มีคนฉันก็เลยพาลูกแบบกินข้าวบนรถไม่อยากลงไปข้าวเหนียวมาเป็นกระติบแบบนี้แล้วก็กินบนรถแบบนี้แล้วพวกเธอสามคนแม่ลูกนี่ไงพวกเธอชีวิตบริบทที่ฉันเลือกก็เป็นแบบนี้แหละเราเลือกแบบไหนเราก็มีความสุขกับแบบนั้นแหละพวกเธอมันก็ไม่ได้สุขแบบว่าตลอดเวลาหรอกก็มีทั้งสุขทั้งดิบนั่นแหละปะปนกันไปเนาะชีวิตคนทำงานก็อาจจะมีความสุขอีกแบบนึงทุกอย่างทุกบริบทนะมันก็มีความสุขในตัวหมดแหละพวกเธอถ้าเรามีความสุขนะนี่ฉันจะเล่าอะไรให้ฟังว่าฉันตกเป็นทาสการตลาดพวกเธอฉันดูรีวิวว่าไอ้มัทฉะของพันธุ์ไทยนะพวกเธอใส่ซอสน้ำตาลโตนดแล้วก็ใส่บุรีวิวเขาก็บอกว่าต้องเอาแบบ double ด้วยนะต้องเอาแก้วใหญ่ด้วยอร่อยปิมเขาก็ชิมนิดเดียวเขาบอกว่าเขาไม่ชอบบุกส่วนน้องปื้มกินได้ทุกอย่างฉันอยากจะบอกว่าพวกเธอเอ้ยแบบถ้าถามว่ามันอร่อยไหมมันก็อร่อยนั่นแหละมันก็อร่อยจริงๆอันนี้คือฉันกั้นใจซื้อตามรีวิวนะพวกเธอหนึ่งสองห้านะแก้วนี้นะโอ้ย ฉันเพิ่มอีกสี่บาทได้ไก่ย่างห้าดาวตัวหนึ่งเลยนะพวกเธอน้ำแก้วนี้นะแต่ก็ไม่ได้กินทุกวันแล้วก็ไม่ได้กินตลอดไงพวกเธอลองลองให้มันรู้พอลองให้มันรู้แล้วครั้งต่อไปเราก็ไม่อยากลองไงพวกเธอฉันจะเป็นแบบนี้แหละว่าถ้าอันไหนที่แพงเกินอย่างเงี้ยเกินกำลังฉันอย่างเงี้ยฉันก็ไม่ลองอีกนะพวกเธออันนี้กำลังเราพอลองได้ไงก็ลองแก้วนึงนี่แหละเอามากินด้วยกันสามคนแม่ลูกนะน้องปิมว่ายน้ำก็บอกน้องปิมสู้ๆดูส่วนน้องปื้มพวกเธอดูดกินไข่มุกกินบุกอย่างเดียวนะเดี๋ยวแม่กินด้วยเดี๋ยวพวกเธอทำท่าแบบไม่อยากให้แม่กินนั่นนะพวกเธอไปแล้วพวกเธอคลิปนี้แบบพูดอะไรไม่รู้เลื่อยเปื่อยไปอ่ะ